สวัสดีค่ะ ช่องคุณยายขาโล วันนี้คุณยายมานำเสนอลูกไม้ตัวใหม่ของคุณยาย นี่นะคะ ลูกไม้ใบยาว ป้ายเขียว ป้ายส้ม ป้ายชมพู นี่น้องทรงใบสวยมากเลย เดี๋ยวคุณยายจะเลี้ยงน้องให้เป็นฟอร์มพุ่มสวยๆ นี่ดูสีสันน้องสวยมาก แล้วก็ลูกไม้อีกตัวหนึ่ง เป็นลูกไม้ด่าง นี่ป้ายฮาร์ปเลย ด่างหินอ่อน ด่างขาว ป้ายเขียวดู สวยอะใบน้องน่ารักดี เดี๋ยวรอให้ใบน้องโตกว่านี้ก่อน นี่เป็นลูกไม้ ที่คุณยายเอฟมา คุณยายก็ดีแต่เอฟบอนสีเข้าสวน ได้เงินมาเท่าไหร่ก็เอฟแต่บอนสี แต่ของตัวเองแบ่งขาย <laughs> ก็ไม่มีใครสนใจ ช่วยอุดหนุนหรือว่าบอนสีของคุณยายไม่สวย หรืออาจคุณยายจะขายแพงไปมั่ง นี่นะครับบอนสีของคุณยาย แล้วก็นี่บอนสีในตู้ของคุณยาย มณีล้อมเพชรณเมืองนนท์ โชคล่ำซำ เทพสายรุ่ง นี่นะคะ นี่ดูดาริกาคุณยาย ป้ายชมพูสวยเลย ลูกของเขาก็ที่คุณยายผ่าหัวอีกต้นหนึ่งน้องก็งอกมาแล้ว นี่ดูเมืองเกาะเกร็ดของคุณยายดิ ไม่โตขึ้นมาเลย ของคุณยายก็ยังไม่งอกเลยที่คุณยายผ่าหัว นี่ก็โชคล่ำซำด่าง คุณยายจะเลี้ยงเป็นแม่พันธุ์ นี่นะครับ บอนสีของคุณยาย แล้วก็บอนสีลูกไม้ตัวใหม่ของคุณยาย โอเคนะคะ คลิปนี้คุณยายก็มาให้ชมแค่นี้ มาให้ชมบอนสีลูกไม้ของคุณยาย ตัวใหม่สองต้น โช ชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องคุณยายขาโลด้วยนะคะ เป็นกำลังใจคุณยายสู้ๆนะคะ สวัสดีค่ะ